อาตมาขอถวายพระพรในด้านของโทสัจจริตสำหรับโทสัจจริตนี้ก็เห็นจะเป็นเช่นเดียวกับราคาจริตเพราะว่าท่านที่จะตัดได้จริงๆก็ต้องเป็นพระอนาคามีตามที่ถวายพระพรมาแล้วในสมัยที่กล่าวถึงราคาจริตสำหรับโทสัจจริต แปลว่าคนมักโกรธแต่ความจริงใจงทุกอย่างย่อมมีกับคนทุกคนทั้งหมดเพราะว่าไม่ใช่คนใดคนหนึ่งแล้วก็มีหนึ่งจริตไม่ใช่ชินนั้นแต่ละคนแต่ละคนก็ต่างคนต่างมีจริตตืวกันหมดทั้งทั้งหกประการแต่ว่าจะมีจริตอะไรไปม,มั่วสมหรือไปหมกอยู่บ้างเท่านั้นมีกําลังอ่อนแล้วก็มีกําลังเข้มแข็ง ยังคนในโลกใหม่มีทั้งหมดคนที่ไม่รักสวยไม่รักงามเลยก็ไม่มีแต่ที่เรียกว่าราคาจริตนำก็เพราะว่าหนักไปในด้านสวยด้านงามเป็นกรณีพิเศษ <c oughs> อะไรทุกสิ่งทุกอย่างต้องเรียบร้อยไปหมดแม้จะไปตักน้ำผพะปันปึงเข้าป่าก็ต้องหวีผมให้เรียบจัดเครื่องแต่งกายให้เรียบทั้งๆท,ท,ที่ต้องทำงานหนัก อย่างนี้เป็นต้นจัดว่าเป็นประเภทโกราคาจริตความรักสวยรักงามเป็นเรื่องใหญ่อะไรอะไรก็ต้องสวยอย่างนี้เป็นราคาจริตแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆคนที่มีราคาจริตการต้องการความเรียบร้อยความสวยความสดควงามมีเหมือนกันทุกคนแต่ว่าไม่เท่ากันบางคนก็เรียกว่าแต่งกายเป็นแค่สุกเอาเผากิ่งก็ใช้ได้อย่างอาตมาเป็นต้นเพราะประธานภัย พูดอ้างตนนี้พระพุทธเจา้า่านห้ามอต่ทีอ้างมาก็เพราะว่าอาตมาเองเป็นคนสุสุขเอาเผากินในเรื่องการแต่งกายไม่ก็จะเรียบร้อยนะักว่าไม่สนใจไม่ใช่ว่าไม่สนใจเมื่อแก่มันหนุ่มยิ่งไม่สนใจมากกว่านี้ตอนแก่เขาดูมันว่าจะดีกว่าหนุ่มนิดหน่อยทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะเกรเงว่ามันจะรุ่มร่ามเกินไปชั่วพราแก่รุ่มราม ยิ่งจะตอนสมัยเป็นพระหนุ่มจีวรสีเหลืองไม่ห่มห่มแต่จีวรสีกลักอย่างเดียวเพราะเมีารมต้องการตัดราคาจริตไม่เกิดความพอใจในตัวของตัวเองนั่นก็แสดนนงว่ามีราคาจริตู่มากไม่ใช่มีมากไม่ไม่ใช่ไม่มีการทําตนเช่นนั้นเป็นการข่มขู่เป็นการบังความรู้สึกไม่เกิดความพอใจไม่เกิดความผูกพัน นี่คนที่เกิดมาในโลกคนไม่รู้จักโกรธเลยก็ไม่มีเหมือนกันเป็นอันว่ารู้จักโกรธเหมือนกันบ้านี้ว่าใครจะโกรธหนักกว่ากันน้อยกว่ากันไวกว่ากันช้ากว่ากันเท่านั้นสําหรบบโมหะจริตอารมณ์ที่คิดอะไรไม่ออกใบการบางครั้งบางคราวเคยปลดปลงแต่บางครั้งคิดไม่ออกอย่างนี้ก็มีเหมือนกันความผูกพันในวัตถุความผูกพันในบุคคลที่เรียกว่าโมหะจริต อันนี้ก็มีอยู่ด้วยกันทุกคนแต่ว่าใครจะมากจะน้อยเท่านั้นความเชื่อถือความเชื่อถือบางครั้งก็ใช้ปัญญาน้อยไปหน่อยความเชื Nay, ่อที bike, ここ่ใช้ที่สัมพยุตไปด้วยปัญญาถ้าไม่เรียกว่าหนักไปด้วยศรัทธาศรัทธาจริตนี่เรียกว่าความเชื่อถือที่ใช้ปัญญาน้อยไปนิดหนึ่งหรือคิดน้อยไปหน่อยหรือที่เรียกกันว่าคิดไม่ทันอย่างนี้ก็ต้องมีเหมือนกันทุกคน จะมากหรือจะน้อยกว่ากันเท่านั้นนี่ความปลอดปรลงความเจริญฉลาดในการบางารังคันะก็จะมีเหมือนกันทุกคนแต่ว่าใครจะมีเป็นปกติรือไม่ปกติเท่านั้นเป็นอันว่าเจริตทั้งหกทุกคนต้องยอมรับนับถือว่าตนมีพร้อมมวลบริบูรณ์ <c oughs> แต่ว่าบางอย่างจะยิ่งหย่อนกว่ากันบางอย่างจะเหนือกว่ากันบางหย่อนจะน้อยไปเท่านั้นเอง นี่คนบางคนที่บอกว่าตนไม่มีราคาจริตตามที่สมเด็จพระมหาบพิตรเคยตรัสว่าบางคนก็บอกว่าเขาไม่มีราคาจริตพอยั่วไปยั่วมาราคาก็เกิดอันนี้อาตมาเห็นชอบด้วยที่พระมหาบพิตรทรงกระทําอย่างนั้นจะได้เตือนให้ท่านบุญน,นั้นมีความรู้สึกตัวว่านี่ศัตรูมันแอบอยู่ในใจของท่าน แต่ท่านมองไม่เห็นศัตรูการที่มองไม่เห็นศัตรูคิดว่าศัตรูเป็นมิตรตัวนี้ตายง่ายทีคำว่าตายง่ายก็เพราะว่าราคาจริตมันจะกินใจจนตายไม่สามารถจะพ้นจากความทุกข์ไปได้ตอนนี้ไปก็ขอปรารบเรื่องโทสาจจริตคำว่าโทสาจจริตแปลว่าคนมักโกรธคนประเภทนี้ชอบโกรธ โกรธง่ายๆถ้าโกรธใครได้แล้วรู้สึกว่าจะโก้ดีก็ได้การคึดฮัดเข้มข้นเกลี้ยกลาดเข้าใจว่าเป็นการกระทำความดีถ้าทําอย่างนี้ไม่ได้ก็รู้สึกว่าตนเองจะไม่สบายใจแต่ทําทไปแล้วรู้สึกภูมิใจว่าความโกรธของตนเป็นผลอารมณ์อย่างนี้อง์สมเด็จพระทศกุล ทรงแนะนำไว้ว่าควรจะใช้พรมวิหารสี <c oughs> และก็สินสีอย่างที่เรียกกันว่าวันละกสินคือกสินสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวแห <c oughs> ่งเป็นการระงับจิตทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าทำถูกกระจิกมันเป็นของง่าย <c oughs> สำหรับความโกรธถ้าใช้พรมวิหารสี ก็จะต้องพิจารณาหาความจริงให้พบของจิตตรวจจิตไว้เสมอว่าเรามีอารมณ์แห่งความรักมีความรู้สึกในความรักในเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายจะเป็นคนรู้สัดจะไม่ก็ตามปกติจิตมีความรู้สึกอย่างนี้อยู่เสมอหรือเปล่าเรามีความสงสาร ราตนาจะเกือ้อกูลบุคคลอื่น,นสัตว์อื่นให้มีความสุขตามที่เราต้องการรายคนทุกคนต้องการความรักความเมตตาจากคนอื่นต้องการความสงสารความเกือ้อกูลจากคนอื่นและก็มุธุตามีอารมณ์ไม่ช้าทิ่สยยาบุคคลอื่น เห็นบุคคลอื่นได้ดีพอยินดีด้วยทั้งนี้เพราะว่าเราเองก็มีความปรารถนาเช่นนั้นเหมือนกันเพราะสิ่งทั้งหลายเหล่านี้การไม่ฉาดิสยากันไม่เสียสีกันไม่นินทาว่าร้ายกันไม่กล่าวทําให้เป็นโทษไม่สร้างความสะเทือนใจซึ่งกันและกัน <c oughs> เห็นคนอื่นได้ดีไม่ริษรอนความดี <c oughs> ก็บุคคลนั้น พากันสรรเสริญยกจะยกย่องสรรเสริญสนับสนุนความดียินดีในความดีที่เขาได้มาเราเองมีความต้องการอย่างนั้นถ้าเราทําความดีก็ต้องการให้คนอื่นสนับสนุนเราทําความดีก็ไม่ต้องการให้คนอื่นไม่อฉาสิยาริตรอนความดีอาการอย่างนี้ย่อมมีแก่บคุคคลทุกคนแต่ถว่าพิจารณาใจของเรา ว่าบุคเราต้องการในบุคคลอื่นก็ททำเช่นนี้กับเราและเราคิดทำอย่างนี้กับเขาหรือไม่ <c oughs> นี่เป็นการใช้ปัญญาพิจารณาซึ่งจับอารมณ์ใจของตัวเองเป็นสําคัญแลาสาหรับอุเบกขาความเฉือยบางเฉยน,นั้นองค์สมเด็จพระพักวันทรงตรัสว่าเห็นเพื่อนเดืยกันคหมายความว่าเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน จะต้องมีกรรมหนักอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามากระทบกระทั่งหมายว่าเขามีโทษเขามีทุกข์เป็นไปตามน้ากฎของกรรมที่เราเองไม่สามารถจะช่วยเหลือเขาได้เราไม่ซ้ําเติมให้เขามีความทุกข์มากไปกว่านั้นตั้งใจจะส่งอารมณ์จิตให้มีความสุข มายความว่าวางเฉยไว้ถ้าเราคิดจะไปซ้ําเติมเขาจิตใจเขาเราจะมันจะไม่มีความสุขมันเป็นอารมณ์โหดร้ายความเร้าร้อนเห็นเขาเพียงพล้ำลงไปเขามีทุกข์ตั้งใจจะซ้ําเติมถ้าซ้ําเติมได้มันก็เป็นทุกข์ถ้าว่าซ้ําเติมไม่ได้มันก็เป็นทุกข์ซ้ำเติมเขาได้เพื่อนของเขาตัวของเขาเขาจะมีความโกรธจะกลายเป็นศัตรูของเรา ในเมื่อเรามีศัตรูมากขึ้นเราก็เป็นทุกข์ถ้าทําเขาไม่ได้สมงวามปรารถนาก็นอนเป็นทุกข์ <c oughs> คิดอยากจะทํานี่ก็มานั่งนึกถึงตัวเองว่าถ้าเรามีความทุกข์อย่างนี้แล้วถ้าคนอื่นเขามาซ้ําเติมเราเราจะมีความสุขหรือจะมีความทุกข์เราจะมีความต้องการหรือไม่นี่ก็เป็นอันว่าเราก็ไม่มีความต้องการ ใี้องค์สมเด็จพระพิชิตามันให้เอาตัวเองเข้าไปเปรียบเทียบเอาความรู้สึกของใจของเราให้เข้าไปเปรียบเทียบรก็ว่าการมีโทสะคิดประทุษร้ายบุคคลอื่น,นเ,เป็นอาการของความทุกข์ไม่ใช่อาการของความสุขเพราะอะไรคนที่โกรธง่ายแก่เร็วคนที่มีความมักโกรธหรือมีอารมณ์โกรธคนนั้นเป็น เป็นคนโง่โง่ตรงไหนถ้าโกรธขึ้นมาม่นไหลปัญญามันถูกตัดตัดความโกรธมันตัดปัญญาไปตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกนี่คนที่มีโทษสาจิริจรึงกลายเป็นคนโง่ามากกว่าคนฉลาดคนที่เขาฉลาดจริงๆเนเข,เขาไม่เขาไม่โกรธใครโกรธเมือนกันแตะรู้จักยับยัง้งเสทันจะชื่อว่ามันโกรธเลยนั่นไม่มีแต่ไม่บูชาความโกรธ ถ้าเราบูชาความโกรธที่จะมากล่าวว่าคนโกรธง่ายแล้วโกรธบ่อยๆชอบโกรธเป็นปกติเป็นคนโง่กราะว่าเป็นการสร้างศัตรูคนถ้ามีศัตรูมากก็มีความทุกข์มากจะนอนอยู่จะนั่งอยู่จะตื่นอยู่จะหลับอยู่จะเดินไปธุรทีิไหนไม่มีความสบายใจเพราะว่าเกรงภัยอันตรายที่เราสร้างไว้จากความโกรธจะเข้าสนองตน ทำตนให้รับความลำบากทำตนให้เกิดความเป็นทุกข์นี่เป็นอันว่าคนที่มักโกรธไม่ใช่คนมีความสุขเป็นคนมีความทุกข์แต่ถ้าว่าเราเกิดมากับความโกรธความโกรธมาติดตามเรามาหลายแสนชาตินี่ทํายังไงที่จะหาทางทําลายล้างมาให้สิ้นซากไปได้การทําลายล้างความโกรธให้สิ้นซากก็ต้องเป็นพระอนาคามี แต่ถ้ายังไม่เป็นพระอนาคามีจะทำยังไงถึงจะยับยั้งความโกรธมิได้ไม่ใช่ทำลายความโกรธแต่ยับยั้งความโกรธไม่ปล่อยให้ความโกรธเป็นเจ้านายตลอดเวลาตามที่แล้วแล้วมาเพราะว่าเวลาในการก่อนปล่อยให้ความโกรธเป็นเจ้านายเกินขอดีตอนนี้ก็ต้องมาพิจารณา จึงได้ทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินสีเป็นเครื่องปลอบใจตนเองใจต้องหาทางปลอบเพราะใจมันวุ่งงนวายใจมันทุกข์ทรมานใจมีความโกรธใจเป็นท่ายของความโกรธต้องหาทางปลอบถ้าไม่หาทางปลอบแล้วก็มันจะไม่อยู่ด้วยอารมณ์มันจะมีแต่ความดินน้นรนมันจะหาความสุขไม่ได้จะใช้วิธีปลอบในทางไหนดี อันดับแรกมาคิดถังตนเองก่อนนั่งก็คิดนอนก็คิดขณะใดถ้ายังตื่นอยู่โอกาสมีคิดไว้เสมอว่าเราต้องการอะไรหนอเวลานี้เราต้องการคนที่มาประกาศตนเป็นศัตรูกับเราไหมต้องการให้ใครมาวิฆาตเก่งฆ่าเราไหมต้องการให้ใครเขาบันดาเราไหม ต้องการในใครว่ากันแกล้งเราไหมต้องการในใครเขามาอิจฉาริษยยาเราไหมต้องการในใครเขามาดินทาว่าร้ายเราไหมต้องการในใครเขามาเสียดสีเราไหมถ้าเรามีทุกถ้าต้องการในใครเขามาซ้ำเติมเราไหมถามใจตนเองว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เธอต้องการไหมใจของเราเองบอกว่าต้องการก็ตามใจเธอจะไปทำอะไรใครก็ได้ จะไปด่าใครจะไปตีใครจะไปทำร้ายใครจะไปนินทาว่าร้ายใครจะไปกล่าวคำเสียดสีใครก็ว่าได้แต่ถ้ารมใจของเราไม่ตรงกรันก็ต้องหาทางระงรับสิ่งที่เราต้องระงรับอาการที่เราไม่ตรงกรันเสียเราจะไม่ทำกับคนอื่นคิดหาหมุมแห่งความเป็นจริงเมื่อคนเราถ้าเราไม่ตรงการให้เขามา เป็นศัตรูกับเรานี่แล้วเราต้องการอาการที่คนประเภทนั้นมาทำกับเราอย่างไงอันดับแรกเราก็ต้องการในเขามาเป็นคนมาพูดดีในอารมณ์ที่เป็นประโยชน์อารมณ์ที่เราต้องการต้องการในเขาทำความดีเป็นที่ชอบใจของเรานี่เป็นปัจจัยแหงความรักในขั้นตน้นโดยการที่สองถ้าเราขาดสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น เราต้องการการเกื้อกูลจากบุคคลอื่นมาสนับสนุนเรานี่แป็นการที่เราต้องการเรืการที่สามได้ความดีปรากฏกับเราเราต้องการให้คนอื่นสนับสนุนความดีนั้นรับรองความดีนั้นไม่ริดรอนความดีเรียกว่าไม่ช้าดิสยาด้วยแล้วก็ส่งเสริมด้วย รริการทีสี่กำหนักมาตกถึงเราเพอแล้วถ้าเพื่อนมาซ้ำเติมเราไม่เอาเราไม่ต้องการรวมความว่าเหตุสี่บราการนี้เป็นการยับยั้งความคิดที่ไม่เป็นสุขสำหรับเราหมายความว่าเราจะมีความสบายเราจะมีความสุขถ้าเขาทำการตรงกันข้ามคือคิดทำลายล้างเราด้วยรการทั้งปวง ซ้ำเติมเมื่อเรามีความทุกข์เราขาดอยู่แล้วเพืงแกล้งดึงเอาไปซะอีกของยิ่งไม่มีใช้ไม่มีจะกินพวกก็หาทานทำลายด้วยประการทั้งปวงแกล้งด้วยประการทั้งปวงให้ไม่มีใช้ไม่มีกินมากขึ้นนี่เราจะเดือดร้อนนี่ก็ใช้มุมนี้ที่เราคิดเราพอใจไปใช้กับคนอื่น เพราะว่าเราไม่เราต้องการให้คนเขามีความรักในเราพูดดีทําดีเพื่อเราเราก็พยายามหักข้ามความโกรธพูดดีทําดีเพื่อเขาถ้าใครเขาขายกันอะไรเราก็เกื้อกูลตามกําลังที่เราจะพึงมีได้เกื้อกูลได้วัตถุไม่ได้เราไม่มีเกื้อกูลได้กําลังกาย ถ้าสิ่งนั้นไม่สามารถจะเกือ้อกูลด้วยกำลังกายและวัตถุดได้ก็เกือ้อกูลด้วยปัญญาแนะนำว่าไปที่นนนะไปที่นี่สิคนนั้นคนนี้เขาสามารถจะช่วยฉันดันท่านได้นี่ก็เป็นอาการเกือ้อกูลเห็นเขามีความดีเกิดขึ้นไม่ช้าที่จยาเขารอยินดีในความดีที่เขาปฏิบัติและพร้อมจะทำความดีตามเขา เห็นเพื่อนมีทุกข์หนักเป็นเหตุสุดวิสัยที่เราจะช่วยเหลือได้เราก็วางเฉยไม่ซ้ําเติมจิตคิดว่าอย่างนี้ให้มันเป็นปกติอย่างนี้เราจะมีความสุขนี่พูดในด้านาเฉพาะที่เราจัทางจะทําทกับเขาให้เขามีความสุขเราก็จะมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าผู้ชาและปฏิผู้ชัง ผู้บูชาย่อมได้การบูชาตอบวันกโกปฏิวันเทนังคนไหวย่อมได้รับการไหวตอบนี่พูดเฉพาะเราทําความดีกับคนดีย่อมมีผลเช่นนี้แต่ก็มีคนบางจำพวกเช่นพระเทวทัตเป็นตน้นพระเทวทัตมีองค์สมเด็จพระทศพลเบรมศาสดาทรงสงเคราะห์มาทุกชาติทุกสมัย เพราะแม้แต่ในชาติสุดท้ายในองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงเกื้อกูลเป็นกรณีพิเศษองค์สมเด็จพระบรมโลกเกชให้บทในพระพุทธศาสนาแล้วก็สอนให้ได้ฌานโลก,กีได้พิญญาสมาบัติเลยท่านลงตนคิดว่าเป็นผู้วิเศษนี่คนเลวประเภทนี้มีอยู่กลับไปเห็นความดีขององค์สมเด็จพระบรมโลกเกชคิดข,ขบฏ พอระยะต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากจะปกครองสงฆส์เองทั้งทั้งที่ตนเองก็ไม่มีความสามารถตนเองได้ชานโลกีจัดว่าเป็นปุถุชนคนผู้หนานั่นไปได้วยกิเลสเวลานั้นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมบโลกเจเชิมีอยู่ครบเป็นพระอรหันต์มากมายทั้งอากาสาวกทั้งหลายก็ยังอยู่ทั้งสองท่าน อาสีติมหาสาวกก็ยังอยู่แล้วาสาวกเบื้องต่างพระองค์สมเด็จพระบรมาครูก็มีทึงตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปมีคุณธรรมดีกว่าพระเทวทัตมากแต่พระเทวทัตมองไม่เห็นเพราะคนเลวนี่เราจะเมตตาปราณียังไงมันก็ไม่ได้ทางนั้นจะคิดว่าเรามีพรหมหานสี่ต่อเขาเขายังมีต่อเรามันก็ไม่แน่นัก ในปัจจุบันนี้ต่างคนต่างก็พบกันมาแล้วทุกคนว่าสันดานคนเลวจริงๆนี่จะเอาดีไม่ได้ไม่มีการเห็นความดีของคลอื่นถ้าไปพบอย่างนี้จะทำยังไงเพราะเป็นอันว่าถ้าพบอย่างนี้เขา้าก็จะต้องใช้อารมณ์มอารมณ์หนึ่ง นั่นก็คืออารมณ์คิดทบทวนหาความเจี่ยวว่าคนแบบเภทนี้เขาเป็นทาตของอาบายภูเขาไม่ใช่ไทยกำลังใจของเข,ขาเป็นทาตเป็นทาสของใครเป็นของกิเลสตัณหาป่าทานและกุศลกรรมเขาเป็นคนที่หาความสุขไม่ได้เขาจะมีแต่ความทุกข์เ่ะาการกระทำอย่างนั้น ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาว่าถ้าเราจะโต้อตอบเขาทุกแล้วเราก็จะมีทุกข์ด้วยมันช่วยกันทุกข์ใหญ่เราไม่ตอบเขาเพราะอะไรเพราะเขาไฟไปเผาใจของเขาซะแล้วเพราะไฟเผาใจของเขาเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเขามีใจเป็นท้ายของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม คนทุกคนที่เกิดมาในชาตินี้เป็นคนที่ต้องการความสุขความสำราญด้วยกันหมดแต่ถ้าว่าเขาไม่ทําไม่สร้างความสุขไม่สร้างความดีเพราะอาศัยอะไรเป็นปัจจัยเพราะว่ากิเลสความเศร้าหมองของจิตหุ้มห่อใจของเขามืดมิดจนให้เขามองไม่เห็นด้านของความดีนี่ประการหนึ่งตัณหาความทยานอยาก ดึงล่าจิตใจของเขาของเขาให้คิดแต่ความชั่วเป็นปกตินี่ประการหนึ่งอุปาทานความโง่เขาไปยึดมั่นคิดว่าการเขาทำความชั่วอย่างนั้นเป็นของดีนี่ประการหนึ่งเครื่องเป็นเจ้าหน่ายของเขาและอกุศลกรรมอาศัยกิเลสตัณหาอุปาทานทั้งสามประการดึงดันให้เขาสร้างกรรมที่เป็นอกุศลทั้งกายกรรมวจีกรรมและมนโนกรรม คนประเภทนี้ในชาติปัจจุบันก็มีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขเขานั่งเป็นทุกข์เนอนเป็นทุกข์ก็ไม่ได้ความเร้าร้อนถ้าเขาเป็นคนมีปัญญาจ,จริงเขาก็จะไม่ต้องสร้างความชั่วแบบนั้นก็คนสร้างความชั่วประเภทนั้นมีแต่ความเร้าร้อนใจจะหาความสุขกายสุขใจไม่ได้เราก็คิดให้อภัยเขา คิดสงสัยเขาคิดเมตตาเขาไม่โต้ไม่ตอบไม่ทําคืนเขาจะทํำยังไงก็ช่างเขาปล่อยไปตามอธัธยาศัยรักษากําลังใจเดอมหน้าของพรม,มีหารสีที่ว่าโอ๋หนอนี่เขาเกิดมาเป็นคนแล้วไม่น่าจะมาทําลายความดีของคนการที่จะเกิดมาเป็นคนแต่ละคราวมันเป็นของยาก นี่เขาจะต้องกลับไปเกิดเป็นสัตว์นรกสวอยทุกขเวทนาอย่างสาหัสใช้เวลาหลายแสงกลับก็จะพ้นจากนรกได้แล้วต้องมาเป็นเปรตแปลสุรกายเป็นสติไรฉานกว่าจะมาเป็นคนบริบูรณ์สมบูรณ์ได้ก่อนนานแสนนานถ้าเกิดเป็นคนก็จะเป็นคนยากจนแข็งใจไร้พวกมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุข คนประเภทนี้เป็นบุคคลที่น่าให้อาภายัยทำจิตใจของเราให้สบายคิดเป็นอภายัยทานอยู่เป็นปกติใหม่ๆก็จะคิดใน้ยากแต่ว่านานๆนนเขา้าคิดมากๆคิดบ่อยๆอ,อารมณ์ก็จะเึ้นเส้นเดียวกับองค์สมเด็จพระมาหามนินที่พระเทวทัตทำทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระผู้้มีพระพาเจ้าก็ทรงยับยั้งพระไทยไม่โต้อตอบพระเทวทัตมาตั้งแต่ชาติไหน สำหรับการบันทึกในตอนนี้ก็ต้องขอถวายพระพรถ้าหากว่าบาังเอิญเสียงจะกระตุกกระตักไปบ้างเพรว่าไฟฟ้ารุนในระหว่างทำกลางการบันทึกเสียงเป็นเหตุให้เครื่องบันทึกดัดไปชั่วขณะหนึ่งตอนอันตอนนั้นเสียงอาจจะกระตุกไปก็ต้องขอพระราชทานอภัยด้วยเป็นอันว่าสำหรับการจรงงับโทสะจจริต โดยใช้าอารมณ์คิดพิจารณาในด้านคมิหหารสี่เฉพาะจุดนี้อาตมาก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงตรงนี้สำหรับเทปหน้าที่สองจะได้พิจารณาและพันาเรื่องเรื่องการพิจารณาในด้านโทวสาริตในด้านกระสินสี่ตโทสาจริต